GOT Tech Talk สัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักการทำงานของมันนะครับ
หลักการทำงาน ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ประเภทหนึ่งที่ใช้เอาไว้วัดค่าน้ำหนักจะอาศัยหลักืการแรงกด
อืม อ ม
Speed Sensor เนี่ยก็คือภายในตัวของมันเนี่ยครับคือถ้าเรามองง่ายๆ
ครับ
มันก็จะเป็นแกนเนาะเป็นแกนแล้วก็มันจะหมุนไปตามตัวผู้เล่หรือตามตัว roller อะไรที่เราไปติดตั้งกับมันนะครับพี่
อืม roller roller ของ อ่าครับ
Indicator เนี่ยก็ทำหน้าที่ประมวลผล
อืม
จากค่าน้ำหนักที่ส่งเข้ามา
สวัสดีครับพบกับผมปิงอัธวิทย์จากช่อง
ครับ
GOT GOTCORP Channel นะครับวันนี้
ครับผม
GOT Tech Talk episode สี่จุดสอง นะครับ episode ที่แล้วเราคุยกันว่า
ครับผม
Belt Scale คืออะไรนะครับผมแล้วเราก็ทิ้งท้ายกันว่าสัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักการทำงานของมันนะครับ
อะไรใช่ครับ หลักการทำงาน
ก็ต้องฝากพี่โดมว่าเจาะลึกไปเลยนะครับว่า load cell นี่มันทำหลักการทำงานเป็นยังไง Speed Sensor มันทำงานยังไงไอ้
อ่า
Integrator มันทำงานยังไงนะครับก็จะได้แบบ
โอเค
เข้าใจกันลึกซึ้งไปเลยนะครับเราไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ
โอเค ได้เลยครับพี่
จัดไปลุยเลยครับ
โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตัวแรกเลย
ฮะ
เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อ่ะ จัดไปครับ
โอเคครับผม ตัวแรกเลยนะครับ ก็ในระบบของ Belt Scale ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว Load Cell
Load cell ครับผม
ครับผม Load Cell ต้องมาถามว่า Load Cell คืออะไรอีก
อ่าถูกใช่ถูกครับถูก
ใช่ไหมครับพี่ปิง โอเค ก็
เออ
Load Cell เนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์ประเภทหนึ่งที่ใช้เอาไว้วัดค่าน้ำหนักจะอาศัยหลักืการแรงกด
อืม อ ม อืมอืมอืม
เมื่อ มีแรงมากระทำที่ตัว load cell
อืม
ก็จะ generate ออกมาเป็นค่าโวลต์เป็น voltage เป็นค่าแรงดันออกมา ทีนี้ไอ้ค่า
อืม
voltage ตัวนี้แหละครับ ก็จะถูกเอาไปใช้เพื่อที่จะคำนวณออกมาเป็นค่าน้ำหนักต่างๆ
อืม
ครับผม ถ้าเป็นในส่วนของตัว weight scale ทั่วไปเหมือนเครื่องชั่งน้ำหนักของเราอะครับก็
เออแล้วสมมุติมันคือตาชั่งได้ไหมคือสมมุติว่าตาชั่งดิจิตอลเนี่ยที่บ้านพี่เวลาขึ้นชั่งเนี่ยในนั้นมี
มันคือตาชั่ง อ่า
load cell ไหม
มันมี load cell
อืม
ในนั้นมันมี load cell ก็ถ้าเป็นในส่วนของพวกตาชั่งดิจิตอลพวกนั้นอ่ะ มันก็จะมี load cell อยู่ทั้งหมด
อ่าอ่า
สี่ ตัว ก็คือแต่ละมุมเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
load cell อยู่ สี่ ตัว แล้วก็จะเอาค่าเฉลี่ยค่าโวลต์ voltage ที่มัน generate ออกมานะครับ มาเฉลี่ยแล้วก็เอามา gen เป็นค่าน้ำหนักให้เรามองเห็นทาง indicator
อืม
หลักการของ Belt Scale ก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าตัว Belt Scale จะมีตัวความเร็วของสายพานเข้ามาเกี่ยวข้องครับพี่ปิง
ได้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงทำไมพอเราเอาน้ำหนักไปกดบน load cell แล้วมันถึงเกิดมิลลิโวลต์ขึ้นมาได้อะครับ
อ่าไอ ในตัว load cell เองเนี่ยครับพี่
อืม
คือเมื่อกี้เราพูดคำว่าตัวเซนเซอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ในเซนเซอร์ของ load cell ในตัว load cell เองเนี่ย
ครับ
ภายในของมันเนี่ยมันก็จะมีตัวที่เขาเรียกว่า transducer อีกตัวหนึ่ง
transducer อ่าครับ
transducer ตัวนี้ภายในตัว load cell มันคือ strain gauge
เป็น strain gauge อ่า
ครับเป็น strain gauge ไอ้ strain gauge ตัวเนี้ย
ครับ
มันก็อาศัยหลักการที่ต้องมีแรงมากระทำบนตัวมัน ทีเนี้ย
อืม
แรงที่มากระทำต่อพื้นที่หน้าตัดของมันเอง
ครับ
มันก็จะ generate ตัว voltage ออกมา
อืม
คือที่เราเห็น voltage ออกมาจาก load cell อ่ะจริงๆอ่ะมันก็คือออกมาจากชุด strain gauge ซึ่งในตัว strain gauge ตัวเนี้ยมันก็จะถูกต่อกันไว้ในรูปแบบของวงจร Wheatstone bridge
ว้า
อันนี้มันจะ
โอ้โห
เป็นในทางการดีไซน์ตัวชุด
โอเค
load cell ไปแล้วครับพี่ตอนนี้
อ่าเอาเป็นว่าพี่ขอตัดแค่นี้แล้วกันเพราะว่าถ้าลงลึกไปกว่านี้เนี่ยกับพี่ก็จบไฟฟ้านะแต่ว่าอาจจะไม่รู้ละเอาแต่แต่ตรงเนี้ยได้ละโอเค
โอเค โอเค ก็เดี๋ยวผมพูดให้เห็นภาพรวมแล้วกันนะพี่ก็คือใน
อ่ะ อ่าครับ
load cell เราจะมีตัว
โอเค
strain gauge
อ่ะ
ที่ต่อกันอยู่ในรูปแบบของวงจร Wheatstone bridge
โอเคครับ
จ่ายไฟให้วงจร Wheatstone bridge
ครับ
ก็จะมีสัญญาณออกมาเป็นสัญญาณที่เป็นค่า voltage
โอ
ออกมา
โอเค
แต่ voltage ตัวเนี้ยมันจะน้อยมากๆ
อืม
คือจะเป็นระดับไมโครโวลต์มิลลิโวลต์เลยครับ
อืม
ซึ่ง voltage ตัวเนี้ยมันจะต้องถูกเอามา up แรงดันเพิ่ม ก็คือเป็นวงจร amplifier
Amplifier
เพื่อที่จะขยายแรงดันขึ้นมา ให้เราสามารถมองเห็นแล้วก็control ได้ง่าย
ครับ
ซึ่งในชุดระบบ Belt Scale พวกเนี้ยครับ หรือว่าชุด weight ก็ตาม คือถ้าเกิดว่า load cell บางรุ่น มันไม่มีวงจร Amplify ในตัวครับพี่ มันจะต้องไปซื้อพวกกล่อง Junction Box กล่อง Amplify อะไรพวกเนี้ยเพื่อมาขยายสัญญาณตัวเนี้ยขึ้นมา แล้วก็ส่งออกไปยัง controller หรือยังไอตัวมอนิเตอร์
ครับ
ต่างๆอันนี้คือส่วนแรก
โอเค อันนี้เคลียร์ละ load cell เคลียร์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 
load cell ครับผม โอเค
โอเคอันที่สองเลย speed sensor ใช่ไหม
อันที่สอง Speed Sensor
อ่าครับ
Speed Sensor เนี่ยก็คือภายในตัวของมันเนี่ยครับคือถ้าเรามองง่ายๆ
ครับ
มันก็จะเป็นแกนเนาะ
อืม
เป็นแกนแล้วก็มันจะหมุนไปตามตัวผู้เล่หรือตามตัว roller อะไรที่เราไปติดตั้งกับมันนะครับพี่
roller roller ของ อ่าครับ
ไอตัวแกนตัวเนี้ยมันจะถูกติดตั้งอยู่กับชุดที่เรียกว่า encoder
อืม
ครับ ตัว encoder เนี่ยก็จะทำหน้าที่ gen ตำแหน่ง แล้วก็ดูว่าตอนเนี้ยมันหมุนไปกี่รอบแล้ว
อืม
ไอตัว encoder ตัวเนี้ยก็จะ gen ออกมาเป็นค่า pulse ซึ่งตัว speed sensor ของเราตอนเนี้ยก็คือที่เราใช้กันอยู่ก็จะเป็นรุ่น
เพา สัญญาณเพา
ดับเบิลยู เอส สามร้อย ตัวเนี้ยในการหมุนหนึ่งรอบของมันเนี่ยก็จะ gen ออกมาเป็น สองร้อยห้าสิบหก เพาต่อหนึ่งรอบ
อืมก็ก็คือก็จะรู้ว่าอ๋อเนี่ยหมุนครบหนึ่งรอบแล้วนะก็สองร้อยห้าสิบหกเพานับเพาเอา
ใช่ ใช่ครับนับเพาเอา ทีนี้สายพานเวลามันหมุนก็จะหมุนเร็วมาก
อืม
ความเร็วของสายพานก็จะเอามาคิดคำนวณกับค่าน้ำหนัก load cell เมื่อกี้
อืม
ที่จะเอามาเป็นค่าน้ำหนักโชว์บนหน้าจอ indicator ครับพี่ก็คือค่าน้ำหนักคูณกับ
โอเค
speed กลายเป็น flow rate ให้เราเห็น
โอเคครับ
ครับพี่
แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายเลยครับ Integrator หรือตัว
อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็คือ indicator
อ่า
indicator เนี่ยก็ทำหน้าที่ ประมวลผล
อืม
จากค่าน้ำหนักที่ส่งเข้ามาที่เป็นโวลต์เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับแล้วก็ค่าเพาที่รับเข้ามา
ครับ อืม
ตัวนี้ก็จะมาคำนวณแล้วก็ส่งออกมายังตัวจอ indicator ให้เรามองเห็นว่าตอนนี้ของมันวิ่งไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ณขณะนั้นมันวิ่งอยู่น้ำหนักต่อเวลาเท่าไหร่
อืม ครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะเซตกันเป็นที่ตันต่อชั่วโมงให้มองเห็นครับพี่
อืม ก็มองว่าตัว integrator เนี่ยเป็นเหมือนสมองกล
ใช่ครับ เป็นเหมือนสมอง
ใช่ไหมครับก็รับสัญญาณรับสัญญาณแล้วก็ประมวลผลออกมา
ใช่
ให้ให้เรารู้
ใช่ครับพี่
โอเคก็
แล้วก็ไอตัว indicator ตัวเนี้ยมันก็สามารถส่ง output ออกมาได้ จะเป็นปีสัญญาณ ไอ สี่แปดห้า สี่ยี่สิบหรือถ้าจะเอาเป็นสัญญาณ
อืม
commu ที่เป็น Profinet ก็มี Profibus ก็มี
อืม อืม
Connection Fieldbus อะไรก็มีตัวนี้
แต่ว่าต้องแจ้งมาเราจะได้จัดไปให้ถูกต้อง
ใช่ครับ ต้องแจ้ง ครับผม
โอเคครับก็คิดว่าเรื่องของหลักการทำงานของอุปกรณ์แต่ละตัวนี้วันนี้ clear cut ชัดเจนแน่นอนนะครับ
ครับ ชัดเจน
โอ้โหนะครับแล้วสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องอะไรครับพี่โดม
สัปดาห์หน้าก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องการเลือก Belt Scale
โอเคน่าสนใจโอเคครับงั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพบกันว่าเราเลือก
ตัวนี้ครับผม
Belt Scale เราเลือกยังไงนะครับผมแล้วพบกันครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ